ฮะหมดพอดี โอ้โห ต่อหน้าต่อตา สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boss Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กับ คนแคะนะฮะ lawyer คนแคะ โอเคครับ แล้วก็มีนางหมานะฮะ เป็นผู้อารักขาของเรานั่นเอง <laughs> เอานางหมาไปทำซุปฮะ โอเค ชื่อปั่นเครื่องข้างบนเลยแล้วกันนะครับ รู้สึกเพื่อนจะกระจายตัวค่อนข้างดีอยู่ ปั่นเลย จมูกแดงจังเลยนะหนูน้อย โอเคฮะ ปั่นยาวๆ เราคงจะไม่ตายดีนะตานี้ <laughs> ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะฮะ อ๋อ รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆเพื่อนเรานี่เองนะฮะ เพื่อนเราก็อยู่ข้างๆเรานี่เองนะฮะ <laughs> รอดูยาวๆฮะ อนาคตมันจะจบลงอย่างไร ให้คุกกี้ทำนายกัน โอ้โห เกือบไปละ เกือบพลาดนะฮะ โอเคครับ ปั่นนะฮะ ปั่น สี่เครื่อง โอเคฮะ เพื่อนเรายังคงปั่นอยู่ครับ ไปดู hunter ตัวอะไรนะ รู้สึกไม่ไล่เลยนะฮะ ตะลุงหรือเปล่า โอ้โห มาน้อย แกไปวิ่งเล่นอะไรกันทั้งสองตัว พวกนี้ <laughs> นั่น วิ่งอ้อม ฉันจะเอาพวกแกไปทำซุปให้หมดเลย คอยดูสิ <laughs> รู้สึกเพื่อนโดนไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ โอเคครับดีแล้วนะ เหลืออยู่สองเครื่องแล้ว ดังหมาจะทำให้ผมดูแย่ <laughs> จบหมาโง่ แบบนี้สิ ค่อยแบบ สนุกหน่อยนะฮะ ไม่ใช่เจ้าแมวโง่นะครับ แมวตะลักนะ ตะลักมากๆ <laughs> โอเค เพื่อนอยู่แถวนี้นะฮะ เครื่องนี้แล้วกันนะฮะ แต่น้ำหอมโดนไปแล้วยังจุกอยู่เลย นี่ไง เธอยังจุกอยู่แถวนี้นะฮะ แมงมุมนะครับ โหจุกยากดีแล้วที่มันไม่เจอผม ผมจุกไม่ได้นะ เฮ้ยใกล้เสร็จแล้ว เครื่องมันแบบ เรียกร้องเสียงดังมากนะฮะ โอเค ฉันจะติดใยแกดีไหม ไปแล้ว ไม่ ไม่ ไม่นะจ๊ะสาระ ใยแกมันร้าย ไม่นะจ๊ะสาระ ไม่นะ อย่า โอเคครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ติดทุกที่ ติดทุกที่เลยฮะ ติดทุกที่เลยฮะ โอ้โห ตาแดง ตาแดง ตาแดงฉาดมาเลย ตาแดง ไม่นะ ตรงนี้อะไรกัน เราจะไม่ติดนะ Slow motion slow motion <laughs> มันติดทุกที่เอาเลยอ่ะ โอ้โห หลายหลายหลาย เอา ไม่ ไม่ เอา โอ้โห จะข้ามไม้มันข้ามอะไรตรงนี้ เฮ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆ แกจะว้าไปแล้วนะฮะ แม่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  you go first you go first ไปสิ มันกะจะไม่ฆ่าผมเลยเหรอ กะจะเก็บซองเราหนูน้อย แต่มันไม่ได้หรอกนะ แผนของเรามันแยบยลจะตาย โอเคฮะ ปึ๊บ ไป ไปเร็ว สาระ ก่อนที่เราจะจบลง <laughs> ตรงนี้ ไม่นะ แกอย่าตามมา อยู่ไหนวะ ตรงนู้นนะฮะ มาแล้วหลังไวๆ อือหือ ไปเร็ว ไปเร็ว ยิงมัน นั่นแหละ <laughs> โอเคครับ ทีมงานคุณภาพฮะตานี้ แต่เรานี่แหละไม่คุณภาพเอง โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ จะได้รู้ ว่าการแฝงตัวเป็นตุ๊กตาหิมะมันเป็นยังไงนะฮันเตอร์ <laughs> คือการตายคนแรกยังไงล่ะ โอ้โห ด่านนี้ด้วยนะฮะ ยากเหลือเกิน โอเคครับ เพื่อนอยู่แถวนี้ด้วย ตาแก่ด้วยนะครับ ตาลุงนะฮะ ตาลุง ต้องรีบปั่นแล้วครับ เอ๊ะ นึกว่าขาฮันเตอร์นะเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อะไรแวบแวบ แอบก่อนฮะ แอบก่อนฮะ แกอยู่แถวนี้ โอเคครับ ต้องรีบออกจากระยะแล้วนะฮะ จึบ ต้องรีบใช้เครื่องแกแล้ว หาเครื่องแกแป๊บหนึ่ง แกมันร้ายตะลุงเนี่ย โอเค แกไม่อยู่แถวนี้นะครับ ต้องรีบใช้แล้วแหละ โอเคฮะ หมดพอดี โอ้โห ต่อหน้าต่อตา เต็มหน้าเลย <laughs> โอเคครับ ปั่นฮะ เสียเวลาทีมาก เอ๊ะ อยู่ตรงนู้นนะฮะ เอาเอา อยู่ตรงนี้เหรอ ตกใจหมดเลย โอเคครับ ปั่นช่วยเพื่อนนะ จึ๊บ ต้องรีบปั่นให้มันเสร็จครับอีตาลุงนี่มันร้าย อยู่ตรงนู้นนะฮะ ตาลุงอาจจะมาแถวนี้ก็เป็นได้ ปึ๊บ โอเคครับไปปั่นต่อแล้วฮะ เพื่อนอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงมุมเลยนะครับปั่นอยู่ เอ้ยตาลุงแกใจดีหรือเปล่าวะ เอออยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ โอเค ด่านนี้น่าจะมีหิมะบ้างเนาะ ปั่นต่อครับปั่นต่อตาลุงอยู่ตรงนู้นนะฮะ เห็นเงาแกไหม นั่นแหละตาลุง เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมแหลกวะปิงขึ้นนะฮะ สองร้อยเลยเมื่อกี้ ไม่นะตาลุง มันไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอกนะ โอเคครับแกมาอยู่แถวนี้แล้วนะ รู้สึกแกจะใช้เครื่องอยู่ตรงนู้นนะฮะ งั้นเราก็จะใช้บ้างแล้วกันนะตาลุง จะจะหมดแล้วนะฮะตรงนี้ มันจะเต็มหลอดแล้ว โอเคครับใช้ให้มันหมดนะฮะ จึ๊บเล็กๆน้อยๆก็ใช้ไปโอเคครับ ตาลุงแกน่าจะไม่มาแถวนี้แล้วนะฮะ รู้สึกไร้ประโยชน์มากเลยนะครับตอนนี้ โอเคเพื่อนอยู่ตรงนี้ฮะ ปั่นดิเพื่อน มันจะไม่โดนเรานะตาลุงน้อย <laughs> มันวนเวียนอยู่แถวนี้อ่ะ โอเคฮะไม่รู้มันอยู่ไหนนะ แต่ skill แกน่าจะหมดไปแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว ไม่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 อย่าไปกดนะ เย้เกือบไปแล้วนะครับผมเกือบไปแล้วรู้สึกจะตามผมหรือเปล่า เครื่องอยู่ตรงนี้ฮะ ใช้สิรออะไรล่ะ ใช้แล้วครับ เอาออกทำไมล่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ แม่ ตาลุง ตาลุงจ๋า เธออย่าทำแบบนั้นนะ <laughs> มันไม่ดีนะจ๊ะ โอเคครับตามเพื่อนเราอยู่นะตามพยาบาลน้อยนะครับเราจะไปปั่นต่อ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ พยาบาลปั่นเสร็จหรือยังยังนะครับ เครื่องยังไม่เรืองแสงเลย แกตามใครวะตาลุง โอเคครับ แกใช้เครื่องหรือเปล่า เหลือเครื่องเดียวเครื่องสุดท้ายแล้วครับ เครื่องเครื่องผมนี่เอง รีบๆเร็วพยาบาล ไปครับ ไปฮะ ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้แกอยู่ตรงไหนนะครับ แกน่าจะใช้เครื่องไหม รู้สึกผมจะเป็นตัวร่อนะฮะ ให้ทีมได้ดีเลยเชียว โอเค ผมใช้เครื่องนี้เลยแล้วกันนะฮะ หมอบอะไรอยู่ตรงนี้เพื่อน ไม่มีนะครับ ไม่รู้แกเอาไว้ตรงไหน ตรงนู้นน่ะ โอเคเพื่อนถอดรหัสอยู่นะ สึกแกจะใช้ รู้สึกจะช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วนะครับ แกจะวาร์ปใช่ไหมตาลุง นั่นไง แกติดกลับแล้ว <laughs> เพื่อนเข้าได้พอดีเลยนะฮะ ไปกันเถอะที่รัก เราจะรอดไปด้วยกันนะ หวังว่าเพื่อนจะเปิดทางนี้แล้วนะ ไม่ใช่ไปแล้วยังไม่เปิดนะ อืม ทางนี้ด้วย ต้องให้เพื่อนไปแล้วฮะ ผมจะกลับไปที่เดิม ชึบ เพื่อนอยู่ฝั่งของนู้นหมดแล้วนะครับ You go first เลยนะครับ ผมจะล่อลงหลุมเองนะครับ แปลงร่างเป็นตุ๊กตาหิมะ อยู่นี่แหละ เอาเพื่อนไปดิ ไปนะ ไปนะ อย่ายืนอยู่นิ่งๆนะ ตาแก่มาแล้วฮะ เฮ้ย ไปดิวะ โอเคฮะ เข้าไปแล้ว เอามันไม่เข้าว่ะ อะไรวะ ตาลุงวาร์ปไปแล้วนะฮะ โอเค เออ ไปไล่มันเข้าหน่อยนั่นน่ะ เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง โอเคครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รัวๆเลยนะฮะ วันนี้พี่ต้นขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีนะละ จุ๊บๆฮะ
Living in the fast lanes, getting kinda lonely.